เสร็จแล้วนะคะก็เป็นแบบนี้ ถ้าเราอยากได้แบบเป็นน้ำๆหน่อยเราสามารถเติมนมได้นะคะ เนี่ยมีนาเติมนมให้ดูอะ
สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ วันนี้มาชวนทำอาหารเย็นง่ายๆนะคะ เมื่อวานซืนมีนาไปทานกับสามีมา ชื่อว่า tavuk yeni dünya ค่ะ จะเป็นเส้นสปาเกตตี้แบบแบนนะคะ เป็นสลัดแล้วก็เป็นไก่ผัดรสเผ็ด แต่ว่าเป็นแบบครีมครีมหน่อยนะคะ มีนาก็เลยเอามาทำเป็นเมนูมื้อเย็นวันนี้ เลยเอามาแชร์ทุกคนดูค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ของพวกนี้ทำไม่ยากหรอก แต่ว่าทุกคนไม่ทราบว่ามันทำยังไงเท่านั้นเอง ไปทำกับมีนานี่ละค่ะ บอกเลยว่าง่ายๆค่ะ สไตล์เรา มีส่วนผสมนิดเดียวค่ะ เราก็สามารถทำอาหารตามร้านอาหารทานได้เช่นเดียวกัน สูตรนี้ถือว่าผ่าน เพราะว่าลูกชายกับสามีชอบค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันนะคะ ดูความฉ่ำความละมุน ตัวนี้เป็นซอสเผ็ดนะคะ น่าจะถูกปากคนไทยจ้ะ อร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ ก็ลองดูคนนี้สิคะ มาการันตีความอร่อยเหมือนเดิมค่ะ มีนาก็พูดผิดประจำเลย ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ก่อนนะคะ เราไปเริ่มทำกันค่ะ
ขอทำกับข้าวก่อนเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเดือดก็ได้ เอาเกือบเกือบเดือดนี่แหละ ใส่เกลือไปเล็กน้อย ใส่เส้นสปาเกตตี้แบบแบนค่ะ ลงไป นี่ ใส่เส้นสปาเกตตี้นะคะ แบบแบน เมืองไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าที่นี่เรียกพาสต้า เรียกทุกอย่างว่าพาสต้าค่ะ ใส่ไป1ห่อ เดี๋ยวต้มให้น้องนิ่ม เดี๋ยวก็นิ่มเอง นะคะ อ่ะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มเส้นเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเย็นค่ะ เท่านั้นเองไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้ ไปค่ะ ดังจวบ จุดแก๊สค่ะ แต่ละคนจะเอาแบบรสเผ็ด ตัวนี้มันมีขายจริงๆนะ ที่ตุรกีอะค่ะ เป็นร้านเขาเรียกว่า tavuk dünyası ส่วนของมีนาจะเป็นกินเป็นครีมเห็ด ไม่เอาละ รสเผ็ดเบื่อแล้ว เนยใส่ลงไปเลย จะผัดเส้นก่อนค่ะ เส้นก็ไม่มีอะไรค่ะ มีเนยเกลือ เท่านั้นเอง แล้วก็มีผงกะหรี่นิดนึง เนยนะคะ น้ำมันนิดนึง เนยก็จะไม่ไหม้ไงเดี๋ยวเขาจะไหม้ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะตอนนี้ คือเราจะปรุงเนยเลยไง ใส่เกลือค่ะ ใส่พริกไทยค่ะ ใส่ผงกะหรี่นิดนึง ใครไม่มีไม่ต้องใส่ นิดเดียว อ่ะคราว จาน สามจานค่ะ เสร็จแล้ว
You make coffee?
ฮะ ตัวนี้จะวางตรงกลางนะคะ ลูกชายบอกว่ากลิ่นหอมมากแม่ นี่คือซอสอะไร เดี๋ยวใส่ให้ลูกชายเยอะๆหน่อย แล้วก็ ของสามี ค่ะ ส่วนของมีนาไม่พอต้องทำใหม่ แล้วก็ไม่ต้องล้างกระทะนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมัน เพราะเราจะผัดไก่ อกไก่เนี่ยแหละค่ะ นี่ไงมีนาก็เตรียมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อกไก่ เลื่อนลงมาหน่อย ผัดไก่ให้สุกนะคะ ไก่ดึง ผัดไก่ให้สุกก่อน โอ้ย ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ เดี๋ยวผัดให้หอมใหญ่ขมิ้นนะคะ ใส่เนยค่ะ ใส่ซอสพริกแบบที่ชอบ ศรีราชาก็ได้ ซอสมะเขือเทศนิดนึงตัดค่ะ ต้องตัดนิดนึง ชิมรสนะคะ ชิมรสเอานะ ใส่เกลือนิดนึง พริกไทย และ คุณมีนา ใส่ครีมค่ะ นิดเดียว ความนัวอยู่ที่เรา นี่ ใส่นมก็ได้ แล้วแต่ชอบ ชิมนะคะ ชิมรสตามชอบ อยากได้เผ็ดขนาดไหน เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้ ถ้าเราอยากได้แบบเป็นน้ำๆหน่อย เราสามารถเติมนมได้นะคะ เนี่ยมีนาเติมนมให้ดูอะ เนี่ย เขาก็จะเป็นแบบ เป็นน้ำๆอย่างเงี้ย น้ำซอสอย่างเงี้ย ชิมรสเอานะ สามีบอกว่าให้ใส่พริกไปให้ด้วย พริกอะไรของเขานั่นแหละ เสร็จแล้วค่ะ นี่ของที่บ้าน ไปเสิร์ฟกัน ก่อนอื่นนะคะ เราจะใส่สลัดก่อน นี่ของสามีค่ะ ส่วนอันนี้ของลูกชายค่ะ เป็นไงคะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียก เย็นดุนยาค่ะ เท่า เสร็จแล้วนะคะ ร้อนๆเลยดิ อร่อยอร่อยเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมาก ตัวสลัดเนี่ยนะคะ ก็จะใช้แค่น้ำมันมะกอก แล้วก็เกลือมะนาวเท่านั้นเอง อยากให้ทุกคนลองนะคะ ส่วนของมีนาเป็นซอสเห็ด สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ชิคกี้มา
กับข้าวเสร็จแล้วนะคะ มีนาขอตัวไปทานก่อน ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ ขอลากันตรงนี้ฟังเสียงในฟิล์มกันไปเลยละกันค่ะ สวัสดีค่ะ
Gerçekอยู่
Benim odamda.